เชดโด Tiger 1200ไปดิ มาวันนี้ผมอยู่กับเสือใหญ่ค่าย Triumph ครับ Triumph Tiger 1200 Rally Explorer สุดนะสุดเสือใหญ่สุดในค่ายเขาเลยครับค่าย Triumph นะ นี่ล้อเป็นซี่ลวดแบบ tubeless ครับไม่มียางใน ล้อขนาด21นะปั๊มโบนะโช้คหน้า upside down ของ Showa ครับไฟหน้า LED สวยงามแล้วก็ซีลปรับ manual Tiger 1200 Explorer สวยนะคันจริงใหญ่นะผมบอกข้อมูลสเปคกันหน่อยขนาดเครื่องยนต์ของเขานะครับ 1160 ซีซี 148 แรงม้าที่ 9,000 รอบนะโหน่าขี่ว่ะ ลองดูน้ำหนักส่วนสูงกันหน่อยดิ ความสูงจากพื้นถึงเบาะโอ้โหเอาเรื่องครับ 875 มิลคือตอนนี้นะผมปรับไปแล้วนะแต่ถ้าเอาขึ้นสุดเขาจะสูงอยู่ที่ 895 มิลครับซึ่งขาผมไม่ถึงแน่นอนผมสูงแค่ 168 เอง ก็น้ำหนักตัวรถโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันครับ รุ่นเนี่ยนะรุ่นที่เราจะลองขี่กันวันนี้นะ Rally Explorer นะ261 กิโลกรัม เชดโดหนักโคตรครับ เนี่ยนะ180 ม้า 1,160 ซีซี 184 แรงม้าที่ 9,000 รอบปะลองขี่กันเลยดีกว่า อันนี้เขาคือเรดาร์นะรถเขามี blind spot นะครับ มีเรดาร์จับรถคันข้างหน้าและหลังนะปรับโหมดได้หลายโหมดครับ มี cruise control มี ผมคงรีวิวให้ไม่หมดนะครับโคตรเยอะ แล้วจอเขาเปลี่ยนธีมเปลี่ยนอะไรได้อีกเพียบเลยนะเป็นเพลาขับนะ Tiger 1200ก็เป็นเพลาขับล้อหลังเป็นซี่ลวดแบบไม่มียางในเหมือนกัน เหมือน GS โช้คนี่ดูดิ sub tank ปะอยากลองแล้วเกียร์ quick shift up และ down นะครับเนี่ยผมสูง 168 นะผมก็ ขาถึงนะ ปะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตเราไปโหมดสปอร์ตเลย โอ้อารมณ์ เครื่อง3สูบ 1,200 เพิ่งเคยขี่ครับนี่ first ride เลย แล้วชิวปรับได้นะปรับไงวะ <laughs> เดี๋ยวไม่เคยปรับชิว อ๋อเลื่อนได้เลย <laughs> นี่ครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย หน้าปัดเลื่อนไม้จริงๆมันเปลี่ยนธีมได้นะแต่มันต้องไปตั้งค่าในหน้า home เนาะตอนนี้เราใช้ธีมเนี่ยครับ standard ไปเลย นี่แจ้งเตือนแรงดันลมยางล้อหลังยางอ่อนครับ ไม่มีเวลาเติมขี่ไปก่อนเนี่ยกดยกเลิกกดโอเคไป แล้วรถเขามี blind spot นะเนี่ยเวลามีรถมาข้างๆข้างหลังจะแซงเราเขามีเรดาร์เมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูเรดาร์ เดี๋ยวเวลามีรถมาใกล้ๆเราด้านหลังในมุมอับนะครับ blind spot เขาจะแจ้งเตือนนะผมว่าอันนี้ค่อนข้างดีนะ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับอัดเลยไหม ครับรถเยอะ นี่ blind spot แจ้งเตือน ไปละว่างแล้ว เนี่ย เชดโด Tiger 1200ไปดิ โคตรเดือดอีกแล้ว ตัวลิง3สูบเรียง 1160 ซีซีครับ148แรงม้า ที่ 9,000 รอบนะแต่ redline 12,000เชดโด มาตั้งแต่ 9,000 นะครับ และเกียร์ quickshift รุ่นใหม่ของ Triumph นี่ทำได้ดีครับนุ่มนวลลงเยอะเลยลงจากปีเก่าๆเยอะเลยนะโคตรค่อนข้างนุ่มนะครับแล้วก็ช่วงล่างไฟฟ้านะ เขาจะปรับตามโหมดการขับขี่นะตอนนี้ผมอยู่โหมดสปอร์ตนะ เนี่ย quickshift อย่างเดียวนะโคตรนุ่มๆไปใส่ quickshift อย่างเดียวปรับโหมดได้เลยนี่ในระหว่างขับขี่ครับกดโหมด แล้วก็นี่มีจอยสติ๊กอยู่ด้านล่างเลื่อนลง นี่ไรเดอร์ตามใจผู้ขับขี่นี่เลนฝนตก นี่รถถนน สปอร์ตผมขี่สปอร์ตอยู่นะเมื่อกี้แต่มันมีโหมด Off-road Pro Off-road Pro ยังปรับไม่ได้นะรถเขาเป็นรถใหม่เนาะมันน่าจะล็อกอยู่ครับ เดี๋ยวเราโหมดสปอร์ตเหมือนเดิม ผมชอบ blind spot เขาว่ามันแจ้งเตือนดีจังเลย รถคันค่อนข้างใหญ่แต่ control โคตรง่ายเลยผมตัวเล็กนะ เนี่ยเด็กน้อยขี่รถเลยผมตัวสูงแค่168เอง ขึ้นมาขี่ยักษ์ใหญ่ครับเสือใหญ่ เฮ้ยปั๊มอะไรเนี่ย เป็นรอยของอะไรไม่แน่ใจ <laughs> ไม่เห็นปั๊มครับมันติดการ์ดแฮนด์อยู่จะเอื้อมไปดูก็ไม่ได้ อ้าวคาร์ดน้ำมันด้วย คันเร่งไฟฟ้าคาร์ดน้ำมัน ระบบเรดาร์ blind spot โหระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่อนข้างครบครับ ABS Traction Control Cruise Control มี Cruise Control ถ้าเราจะใช้เหรอจะใช้ Cruise เหรอ เนี่ยนะ กดเซตขึ้นไป ใช้ไงวะ Cruise Control มาละ กดที่คำว่าเซตครับนี่เขาจะเขียนไว้นะ SET พอมันขึ้นเซตปุ๊บ แล้วก็กดอีกทีนะล็อกความเร็วละ ปล่อยมือเลย ถ้าผมจะเพิ่มลดความเร็วผมก็ที่มือนี่เลยครับ เนี่ยนะผมกดบวกมันก็เพิ่มไปเพิ่มไปแล้วนี่ผมล็อกไว้80นะอ่ะดูสิเขามีเรดาร์นะ ไม่รู้เขาจะจับความเร็วตามรถคันหน้าไหมผมดันไปดูดิ เขาจะชะลอไหม ดันไปอีกอ่ะ ไปดิดันไปอีกเนี่ย ตั้งไป100เลยอ่ะ เขาจะเบรกไหม เขาจะชะลอไหม เขาจะชะลอไหมเหมือนรถยนต์ไหม ชะลอไหมไม่ชะลอครับตำเนี่ยเบรกดีกว่า ถ้าเรากำเบรกก็จะยกเลิก cruise control เนาะ โอ้ขี่มันลองท่ายืนไหมโอ้โหยืนโคตรสบายเลย ท่ายืนตำแหน่ง ท่ายืนง่ายนะผมส่วนสูงผมไม่เยอะนะ168แล้ว control รถง่ายมากครับ ไม่รู้เขาวาง balance ยังไงรถเป็นเพลาขับด้วยแต่ control ง่าย เครื่องก็แรง ถูกใจอีกแล้ว ถูกใจอีกแล้ว Triumph Tiger ความเร็วผมขี่ให้ดูเมื่อกี้ใช้ได้ไหม นะ ความเร็วยืนพื้นใช้รอบไม่ถึงครึ่งทะลุ103ไปแล้ว สวัสดีเชียงใหม่ใครอยู่เชียงใหม่ทักได้ครับ นี่ไฟกลมมาบุกเชียงใหม่นะ Triumph เชียงใหม่เอารถมาให้เราได้ทดลองขับขี่กัน โอ้โหผมอยากลองนะ Tiger 1200เนี่ย พี่ไปก่อนเลยอ่ะ นี่ดู ไฟเขาสวยครับเชียงใหม่ ใครขี่จะเข้าเมืองนี่ต้องเจอนะสวยถนนสวยเห็นภูเขา รถเราก็แรงและสวยด้วย ผมชอบชิวก็นะ ถ้าปรับสูงสุดนี่ลม คล้ายๆ Tiger 900เลย ตัดลมค่อนข้างดีแต่ไม่ถึงกับร้อนนะ ผมขี่ในเมืองผมจะเอาลงครับไม่ดีสิเดี๋ยวเสียงลมเข้าหมวก เดี๋ยวมันจะแย่งผมพูดลมมันจะพูดแทนผม <laughs> ซิกแซกไหมเราเขาไม่ให้เราแซกเราก็ไปต่อครับ ผมเปิดคันเร่งดีท้ายมันยุบเลยหน้ามันลอยขึ้นมาชิวบังหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้มันเร่งแบบมันไม่ต้องรอเลยนะมันไม่หน่วงมันไม่อะไรแล้วไปตามมือเลยอะ ดูดิ บิดโดดบิดโดดโอ้โหโคตรโหดยังก็โกรธใครมา Tiger 1200บ้าไปแล้ว รถเขาขับ มีโคตรเดือด <laughs> มี quickshift อีกซ้ำมันไม่ใหญ่เลย นี่ อารมณ์เนี่ยก็ขี่รถสปอร์ตแรงๆคันนึงนะแต่นั่งโคตรสบายเลยมันคันมันใหญ่ นิ่งมากนี่ผมปล่อยมือรถไม่มีอาการดึงซ้ายขวาเลยนะ ผมชอบรถที่มี quickshift มันสบายเราไม่ต้องกำคลัตช์แต่คลัตช์เขาไม่แข็งนะคลัตช์เป็นคลัตช์น้ำมันนะ โคตรนิ่งโคตรนุ่มครับเนี่ยนุ่มมาก คลัตช์ค่อนข้างนุ่มเลย โอ้ขี่ดีครับชอบใจถูกใจ คันใหญ่เครื่องแรง ช่วงล่างโคตรดีดีมากๆ balance ก็ดี ดีทุกอย่างไม่ดีอย่างเดียวราคา <laughs> ราคาก็ดีครับเอาเรื่อง ดูดีรถมันคันใหญ่แล้วมันสูงกว่าผมเยอะเลยนะ ผมสูงแค่168ดูดิผมขี่มันอย่างง่ายเลยนุ่มนวลมากครับ ไม่ได้มีความลำบากอะไรเลยนะ ใครที่ลังเลกับหน้าตามันนะอย่าไปคิดมากครับต้องไปลองที่ศูนย์เชียงใหม่มีให้ลองต้องมาลองก่อนแล้วคุณจะเปลี่ยนใจ บางทีเราเห็นแค่หน้ามันเฮ้ยเราอาจจะกลัวโอ้โหมันทำไมใหญ่จังวะสูงจังวะบอกเขาปรับได้ครับ ปรับลงต่ำสุดเลยถ้าคนส่วนสูงไม่เยอะนะถ้าคนตัวสูงสบายเลยครับ รถน้ำหนักมันเยอะก็จริงนะแต่ balance เขาวางออกมาได้ค่อนข้างดีมาก ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าผมแบกอะไรอยู่เลยครับมันค่อนข้าง control ง่ายมากเลย ถูกใจอีกแล้ว ใช้ดี ใช้ดีจริงจึงบอกต่อ <laughs> นี่ครั้งแรกเลยนะผมกับ Tiger 1200นะไม่เคยไปแอบขี่ตรงไหนมาก่อนเลยนะครับนี่ครั้งแรกเลย กุญแจเป็น keyless go keyless go เหมือนกันหน้าจอ TFT ขนาดโคตรใหญ่ เห็นไหมใหญ่กว่ามือผมเอง เปิดโค้ดไหม ชอบแบบเนี้ย สบาย โคตรสบาย เหมาะเดินทางมากครับไทเกอร์นะ ไปขี่ในเมืองรถติดๆก็ได้ครับมันรถเขา balance ดีนะคันใหญ่ครับรถสูงน้ำหนักเยอะครับแต่เวลามาใช้จริงๆไม่ ได้ทรมานแล้ว มันค่อนข้าง balance ดีทำเขา set balance ออกมาได้ดีนะการวางช่วงล่างอะไรต่างๆเนาะ ค่อนข้างง่ายครับเดี๋ยวผม มันโยกเนี่ยถ้ารถมัน balance ไม่ดีมันจะหนักมันโยกเล่นแบบนี้ไม่ได้เลยนะดูดิผมโยกเล่นมือเดียวนะเนี่ย นี่ Tiger 1200นะที่คันคุณเห็นคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิโยกเล่นเป็นจักรยานเลยอ่ะเนี่ย ความเร็วมีนะ ตอนนี้ผมอยู่ cruise ใช้ cruise control อยู่เนาะผมจะยกเลิกผมก็กด อ๋อยกเลิกต้องกดเบรกอย่างเดียวครับ นี่ยกเลิก ว่าอะไรเนี่ย ไปกันต่อครับ เดี๋ยวขี่เร็วไม่ได้มีจับความเร็ว ค่อยๆไป อย่าขี่รถเร็วเกินกฎหมายกำหนดครับ ไม่ดีนะผมไม่แนะนำไม่ทำนะแต่บางทีที่ทำไปมันเผลอตัวครับรถมันแรง <laughs> ไป เจโด พร้อมไปตลอดเวลาครับ ความเร็วยืนพื้นผม happy มากเลยอ่ะมันใช้รอบเครื่องยนต์นิดเดียวเองอ่ะทะลุปูโป่งไปแล้ว 1,200 เจโด ขี่โคตรมัน รถโคตรแรงโคตรคุมโคตรง่าย Tiger 1,200ขนาดเครื่องยนต์ 1,160 ซีซีครับ148แรงม้าใช้ได้เลย เพียงพอครับเหลือเลยแหละเกินใช้งานนะผมบอกเลยมันบวกกับเครื่อง3สูบเนาะ148แรงม้าที่อยู่ในเครื่อง3สูบนี่ รถ3สูบขี่มันทุกรุ่นครับอย่างที่ผมเคยบอกว่า <laughs> นี่ blind spot ทำงานชัดเจนเขาจับได้ว่าเราขี่ใกล้รถเกินไปนะเดี๋ยวคอยดู เนี่ย blind spot ติดชัดเจน ถ้าเราอยากขี่นุ่มก็ได้ครับเนี่ย ผมอยู่เกียร์5ขี่ความเร็ว70น่ะ ดูดิ นี่รถเครื่อง 1,200นะคันโคตรใหญ่เลยขี่อารมณ์นุ่มๆใช้งานในเมืองก็ได้เหมือนเวฟเลยผมใส่เกียร์6ก็ได้นะ ก็ขี่ได้เขาไม่ได้มีอาการกระตุกกระตักอ้อนวอนขอร้องให้เราลดเกียร์เลยนะเนี่ย ขี่เหมือนขี่เวฟเลยอ่ะเนี่ย เกียร์6ความเร็ว70 smooth ครับโคตร smooth เลย เนี่ย smooth มาก ดี รถมันเยอะจังเลยวุ่นวายครับตอนนี้อยู่เชียงใหม่ ไปเนี่ยครับอยากแรงก็ลดเกียร์หน่อยเดียวครับเนี่ยเพิ่มคันเร่งไปได้เลย มันก็มาต่อเลย เนี่ยดูดิ เปิดคันเร่งดีท้ายมันยุบไปเลย เนี่ยรถ <laughs> ท้ายตกอย่างนี้แล้วหน้าเชิดขึ้นเลยนะพอเปิดให้ดูอีกทีไหม เนี่ย ผมไม่ได้ก้มนะผมเกร็งคอไว้นะเนี่ย นี่ ไม่ดีครับอย่าไปขี่รถเร็วบ่อยเปลืองน้ำมัน <laughs> น้ำมันยิ่งแพงอยู่ ว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถูกใจผมนะแต่ เรื่องราคามันอาจจะตัดสินใจยากนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวเลือก เยอะครับ การซื้อรถราคาหลักล้านเนี่ย มันมีตัวเลือกเยอะเลยเลือก Ford Ranger ยังถูกกว่าอีกอะถูกกว่า Triumph Tiger 1200 Rally Explorer อีกอะ นี่รถมอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้ราคาทะลุปูโป่งไปแล้วนะครับเกินรถยนต์ไปอีกนะ แอบบอกเลยราคา เท่า Ford Ranger Raptor เลย เฮ้ยไม่ใช่ Ford Ranger Wildtrak ได้เลยเนี่ยคันเนี้ย นะผม หาที่จอดก่อนตอนนี้ร้อนแล้ว ข้อมูลน่าจะพอได้กันไปไม่มากก็น้อยเนาะบางทีผม หาข้อมูลไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีทำรถหลายคันนะข้อมูลมันเยอะจำไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราหาลมจอดปิดคลิป ขี่ดีครับแล้วก็แต่ราคาแพงนะ นี่ลมเครื่องยนต์3สูบเสียงมันแปลกๆอ่ะเบิร์ดในฟังไหม เสียงมัน เหมือนเครื่องรถยนต์เลย เนี่ย ฟังเสียงไหม มันใหญ่ครับ3สูบ 1,200 ใหญ่ๆเลยเนี่ย ข้อมูลคงได้กันไปเพียงพอแล้วนะ ขาดเหลืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะบางทีผมทำรถอยากทำก็มาทำเลยข้อมูล ไม่ได้หาอะไรมากมายครับเดี๋ยวดูปั๊มบนให้ปั๊มบนของอะไรเนี่ย ปั๊มบนไม่ใช่โบ้ครับ ของอะไรไม่รู้แต่ปั๊มล่างโบ้ครับ เป็น radial mount ด้วยแต่สปอตไลท์มีมาให้เลย ข้อมูลได้กันเพียงพอหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ครบถ้วนต้องขออภัยด้วยนะครับแต่อยากมาลองขี่ให้ดู เนาะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ